Step การเข้าเทรดของผมนะผมจะเริ่มจาก time frame 4 ชั่วโมงก่อนนะกำลังจะมีการย่อตัวในระยะสั้นนะครับผมก็ขอปรับ time frame มาที่ time frame 1 ชั่วโมงนะจาก time frame 1 ชั่วโมง ผมสังเกตจาก RSI นะว่ามันมีการ divergence เกิดขึ้น พอผมรู้แล้วผมจะเริ่มตีโครงสร้างของตลาดขึ้นมาหรือว่า market structure นะก็สังเกตว่ามันเกิดการ change of character ไปแล้วนะซึ่งเป็นสัญญาณบอกว่ากราฟราคานั้นมีการกลับตัวในระยะสั้น ผมก็เริ่มพอรู้การกลับตัวในระยะสั้นนะครับ ผมก็จะปรับ time frame ไปที่ 15 นาที พอมาที่ time frame 15 นาทีนะครับ ก็เห็นชัดเลยว่ากราฟกำลังจะกลับตัวครับผมก็จะเริ่มใช้ระบบเทรด SK ขึ้นมานะครับ โดยที่เริ่ม step ที่ 1 นั่นก็คือการกำหนดจุด 0 จุด A และจุด B นะจากเครื่องมือ Fibonacci Extension นะเพื่อหาเป้าหมายของกราฟราคา จริงๆ แล้วจะเริ่มจาก Fibonacci อะไรก็ได้นะครับ ถ้าเราชำนาญแล้ว อันอย่างภาพนี้ผมก็เริ่มจาก Fibonacci Extension นะครับ เพื่อดูเป้าหมายของกราฟที่จะเคลื่อนที่ในรอบนี้นะเราได้ทำการวาดโครงสร้างไปแล้วนะครับกำหนดจุด 0กำหนดจุด A แล้วก็กำหนดจุด B นะครับ จากนั้นนะครับผมจะเริ่มวัดระดับของตำแหน่ง B นะครับด้วย Fibonacci Retracement นะครับ แต่ว่าในคลิปเนี่ยไม่ได้ใส่ลงไปนะครับ จริงๆ แล้วการวัด Fibonacci Retracement นะครับ ผมได้สอนไปแล้วนะครับ ในคลิปอื่นๆนะครับ เพื่อนๆ สามารถไปหาดูได้เลยนะก็ที่เห็นอยู่เมื่อกี้นะครับ ก็คือการเปิดดู Fair Value Gap กราฟราคานั้นจะมีโอกาสไปถึงแล้วก็มีโอกาสย้อนกลับได้ ก็สำหรับตอนนี้นะครับ ก็ผมก็ได้เข้าออเดอร์ไปที่ตำแหน่ง B นะครับ มีหลาย ๆ คลิปผมบอกว่าเข้าที่ตำแหน่ง BC ตำแหน่ง BC ก็ได้นะครับ หรือว่าตำแหน่ง B ก็ได้นะครับ ถ้าเรามีความชำนาญแล้ว อย่างผมมองแล้วเนี่ย มองประกอบกับการวิเคราะห์ในตัวของ RSI นะครับ ผมว่าผมเข้าตรงนี้เลยดีกว่า เพราะว่าดูแล้วน่าจะมีการขึ้นที่แรงอยู่เหมือนกัน แล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้ทิ้งกราฟไปสักระยะหนึ่ง แท่งเขียวก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ จากจุดที่ผมเข้าออเดอร์นะครับ ก็เกิดแท่งเขียวใน time frame 1 ชั่วโมง ได้เลยตำแหน่ง A ไปแล้วนะครับ ถ้าตามหลักการแล้วสามารถเป็นไปได้ 2 อย่างนั่นก็คือพอเลยจุด A นั้นเราจะเรียกว่าการเกิด C การเกิดการ break of structure นะครับ หรือว่า BOS จะไปถึงเป้าหมายเลยกับมีการย่อลงมา ผมก็ได้ทำการลองวัดเครื่องมือ Fibonacci Retracement นะครับ ว่าถ้ากราฟมันมีการย่อกลับมาจะลงมาอยู่ประมาณไหนนะเพื่อให้ตัวเองเนี่ย เตรียมตัวได้ถูกว่าการวาง stop loss ในครั้งนี้นะครับ กราฟในช่วงของการย่อนั้นจะย่อลงมาแล้ว มีการไปโดน stop loss ไหมนะครับ ก็เท่าที่ผมเช็คก็มีโอกาสโดนนะครับ ถ้าหากว่ากราฟลงมา ในการเทรดของผมในกระดานเทรด ที่เป็นของ MT4 นะครับ ผมก็จะไปขยับ ตัว stop loss นะครับ นี่คือข้อดีของระบบเทรด SK นะครับ ที่เราสามารถเช็คได้ตลอดเลยนะครับ ถามว่ามันเป็นไปตามที่เราคาดคะเนทั้งหมดไหมก็ไม่ใช่นะครับ ก็มีโอกาสที่จะ ไม่ใช่ มีโอกาสที่จะผิดทางนะครับแล้วเกี่ยว stop loss ด้วยนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมเทรดมานะครับ มันทำให้ผมมั่นใจแล้วก็นิ่งมากมากขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าหากเกี่ยวแล้วเนี่ย มันเหมือนได้จัดการ Money Management ไปในตัวด้วยนะครับ ซึ่ง ถ้าหากว่าเกี่ยว stop loss ก็เป็นจุดที่ผมยอมรับได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตาราง กราฟที่ผมใช้เทรดอยู่นะครับ ก็ได้ดูจำนวนเงินนะครับ ในการเข้าออเดอร์แต่ละครั้งผมก็เข้าประมาณ 0.02 ล็อตนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่ได้มีทุนเยอะนะครับ แล้วก็เน้นการเทรดที่ยั่งยืนนะครับ ถ้าไหนชัวร์จริงๆนะครับ เป็นตามเทรนด์หลักจริงๆนะครับ ก็จะเข้าประมาณสัก 0.05 นะครับ ประมาณสัก 2-3 ออเดอร์อย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการแบบขยับ stop loss ขึ้นไปนะครับ เป็น แนวของ การ trailing stop นะครับ ก็คือไล่ปิดราคานะครับ ถ้าหากว่ากราฟลงมาต่ำกว่านี้ ผมจะปิดก่อน เพราะว่าผมคิดว่าถ้ามันมีการย่อเนี่ย มันอาจจะเป็นการย่อมาทำ BC ซึ่งผมก็เข้าเทรดเป็นรอบๆไปนะครับ ถ้าหากว่ามีการย่อลงมาจริงๆนะครับ ผมจะไม่ได้รอเล่นในครั้งเดียวนะครับ ผมจะให้มันจบจากจุด B ไปหา BC 1 ครั้งนะครับ ผมจะให้มันจบจากจุด B นะครับ ไปหาจุด High 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ค่อยเข้าเทรดอีกครั้งหนึ่งในตำแหน่งของ BC นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือแผนของผมนะ ก็ ตอนนี้กราฟก็ปล่อยให้กราฟมันเคลื่อนที่ไปนะครับ ตามระบบของมัน ที่ผมขยับ time frame ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า มันเป็นการที่ผมจะเช็คนะครับ เป็นการที่ผมจะเช็คการเคลื่อนที่ของตลาด แล้วก็เช็คโอกาสในการเข้าทำนะครับ หลังจากนั้นผมจะได้วางแผนได้ถูกต้องนะครับ อันนี้คือหลักการที่ผมเทรดนะครับ ผมจะใช้เวลาทำแบบนี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ในการเทรดด้วยระบบ SK นะครับ ก็เข้ามาดูได้นะครับในคลิปอื่นๆของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าเครื่องมือ Fibonacci Retracement การตั้งค่าเครื่องมือ Fibonacci Extension นะครับในการหาเป้าหมาย ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ตอนนี้ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ในช่องผมก็จะลงคลิปเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ นำคลิปมาให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจในระบบ SK นะครับ ก็เข้ามาเรียนรู้กันได้นะครับทางช่องผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ